คุณเคยรู้สึกไหมว่าก่อนที่ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทุกอย่างกลับดูแย่ลง ราวกับว่าจักรวาลกำลังเล่นตลกกับคุณ จักรวาลมีวิธีทำงานที่ลึกลับบางครั้งมันส่งสัญญาณให้เราแต่เรามักจะยุ่งเกินกว่าที่จะสังเกตเห็นคุณเคยผ่านช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะผิดพลาดไปหมดแต่ภายหลังคุณกลับพบว่าสิ่งเหล่านั้นได้เตรียมคุณให้พร้อมสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าหรือไม่ วันนี้เราจะมาสำรวจสัญญาณที่ซ่อนอยู่ก่อนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สัญญาณที่นักปราชญ์ชาวพุทธได้ค้นพบมานานหลายศตวรรษ และมันอาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองความท้าทายในชีวิตไปโดยสิ้นเชิง คนส่วนใหญ่ล้มเลิกก่อนที่สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นพวกเขาเผชิญกับความยากลำบากแล้วคิดว่านี่คงเป็นสัญญาณให้ฉันหยุด แต่ถ้าความจริงเป็นตรงกันข้ามล่ะ ถ้าช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดเป็นเพียงกำแพงสุดท้ายก่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ล่ะ ปัญหาคือมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถมองเห็นสัญญาณที่แท้จริงได้ และเพราะเหตุนี้พวกเขาจึงพลาดโอกาสสำคัญในชีวิต มาทำความเข้าใจเรื่องนี้ผ่านเรื่องราวที่เหลือเชื่อจำนวน4เรื่อง เรื่องที่1ชายผู้แสวงหาคำตอบ มีชายคนหนึ่งที่ต้องเผชิญกับความลำบากมากมายเขาสูญเสียงานชีวิตสมรสล่มสลายและที่แย่ไปกว่านั้นเขาเริ่มมีปัญหาด้านสุขภาพทุกๆวันเขารู้สึกว่าชีวิตโหดร้ายกับเขามากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าเขาจะพยายามทำอะไรทุกอย่างกลับล้มเหลวความพยายามของเขาดูเหมือนไร้ค่าเขาเริ่มสงสัยว่าเขากำลังถูกลงโทษจากจักรวาลหรือไม่เขาทำผิดอะไรถึงต้องเผชิญกับบททดสอบเหล่านี้ เมื่อตอบคำถามตัวเองไม่ได้เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อแสวงหาคำแนะนำเขาได้ยินมาว่ามีปราชญ์ท่านหนึ่งอาศัยอยู่บนภูเขาชายผู้มีชื่อเสียงในด้านสติปัญญาและความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิต โดยไม่ลังเลเขาเริ่มต้นการเดินทางของตนเองเขาเดินทางเป็นเวลาหลายวันต้องเผชิญกับความหิวความเหนื่อยล้าและความไม่แน่นอนของเส้นทางแต่บางสิ่งในใจบอกเขาว่าเขาต้องเดินหน้าต่อไป เมื่อเดินทางมาถึงเขาพบว่าปราชญ์กำลังนั่งอยู่ใต้ต้นไม้มองดูสายลมที่พัดผ่านใบไม้ไปมาเขาเดินเข้าไปหารู้สึกตัวเล็กลงเมื่ออยู่ต่อหน้าความสงบของท่านอาจารย์ ด้วยความอัดอั้นใจเขาถามขึ้นมาว่า ท่านอาจารย์ทำไมชีวิตของข้าจึงยากเย็นเช่นนี้ ดูเหมือนว่ายิ่งข้าพยายามทุกอย่างกลับยิ่งผิดพลาดจักรวาลกำลังเล่นงานข้าหรือ ปราชญ์เฝ้ามองเขาอยู่ครู่หนึ่งแทนที่จะตอบตรงๆท่านกลับกล่าวอย่างสงบว่า ก่อนที่ข้าจะตอบจงไปนำถ้วยน้ำมาให้ข้าพร้อมกับเกลือหนึ่งช้อน แม้จะงุนงงแต่ด้วยความเคารพชายผู้นั้นก็ทำตามคำสั่งเขาหยิบถ้วยดินเผาใบเล็กๆตักน้ำจากลำธารใกล้ๆแล้วนำมาให้พร้อมกับเกลือที่ปราชญ์เก็บไว้ในถุงเล็ก ฮ่าฮ่า ปราชญ์รับเกลือมาแล้วกล่าวว่า ตอนนี้จงเทเกลือลงไปในถ้วยน้ำแล้วดื่มซะ ชายผู้นั้นลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็เชื่อฟังทันทีที่น้ำเกลือสัมผัสลิ้นเขาบิดหน้าและบ้วนมันทิ้ง มันแย่มาก เค็มเกินไปเขาร้องออกมา ปราชญ์ยิ้มเล็กน้อยจากนั้นจึงหยิบเกลือในปริมาณเท่าเดิมแล้วเดินไปยังทะเลสาบที่อยู่ใกล้ๆโดยไม่พูดอะไรเพียงแค่ส่งสัญญาณให้ชายผู้นั้นเดินตามมา เมื่อมาถึงริมทะเลสาบปราชญ์โปรยเกลือลงไปในน้ำแล้วกล่าวว่า ตอนนี้จงดื่มน้ำจากทะเลสาบนี้ ชายคนนั้นนั่งลงวักน้ำขึ้นมาเต็มมือแล้วจิบเข้าปากคราวนี้น้ำเย็นสดชื่นใสสะอาดและไม่มีรสเค็มเลย ไม่น่าเชื่อ ไม่มีรสเค็มเลยชายคนนั้นอุทานออกมาอย่างประหลาดใจ ปราชญ์จ้องเข้าไปในดวงตาของเขาแล้วกล่าวว่า เกลือเปรียบเสมือนปัญหาของเจ้า มันจะอยู่ที่นั่นเสมอ แต่ถ้าจิตใจของเจ้ายังเล็กเหมือนถ้วยใบเล็กปัญหาใดๆก็จะดูหนักหนาเกินรับไหวหากแต่เมื่อเจ้าขยายจิตสำนึกของตนเองให้กว้างใหญ่เหมือนทะเลสาบ ปัญหาทั้งหลายก็ยังคงอยู่ แต่จะไม่ส่งผลกระทบต่อเจ้าในแบบเดิมอีกต่อไป ชายคนนั้นเงียบไปคราวนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มเข้าใจว่าบางทีปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาแต่อยู่ที่วิธีที่เขาตอบสนองต่อมันมาโดยตลอดเขาเคยมองว่าความทุกข์เป็นการลงโทษจากจักรวาลทั้งที่แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต นักปราชญ์ในพุทธศาสนาสอนว่าก่อนที่ชีวิตจะประทานพรอันยิ่งใหญ่ให้แก่เราชีวิตจะทดสอบเราเสียก่อนหลายคนมองไม่เห็นสัญญาณเหล่านี้และเลือกที่จะยอมแพ้ก่อนที่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นแต่มีสัญญาณสำคัญอยู่3ประการที่บ่งบอกว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะมาถึง สัญญาณแรกคือความโกลาหลจะเพิ่มขึ้นก่อนการเปลี่ยนแปลงลองนึกถึงห้องที่รกรุงรังก่อนที่เจ้าจะจัดให้มันเป็นระเบียบเจ้าต้องนำข้าวของออกมากองให้ยุ่งเหยิงกว่าเดิมเสียก่อนเพื่อให้การจัดระเบียบเป็นไปได้ชีวิตก็เป็นเช่นเดียวกันก่อนที่เราจะก้าวกระโดดครั้งใหญ่ทุกสิ่งอาจดูวุ่นวายไร้ทิศทางนั่นเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงต้องการการปรับโครงสร้างใหม่และความยุ่งเหยิงชั่วคราวนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้ หากชีวิตของเจ้าดูเหมือนกำลังพังทลายหากทุกสิ่งดูเหมือนจะผิดพลาดบางทีนี่อาจไม่ใช่สัญญาณที่บอกให้เจ้าล้มเลิกแต่อาจเป็นสิ่งตรงกันข้ามบางทีมันอาจเป็นสัญญาณว่าการเปลี่ยนแปลงที่เจ้ารอคอยมานานได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สัญญาณที่สองคือก่อนที่เราจะได้รับสิ่งใหม่เรามักต้องสูญเสียสิ่งเก่าไปก่อนมนุษย์กลัวการสูญเสียเพราะพวกเขาเห็นเพียงแต่ความว่างเปล่าแต่ในธรรมชาติทุกสิ่งที่เกิดใหม่ล้วนต้องสลัดบางสิ่งออกไปเสียก่อนต้นไม้จะเติบโตไม่ได้หากไม่ผลัดใบแม่น้ำจะไม่สามารถไหลต่อไปได้หากไม่ปล่อยให้น้ำเก่าผ่านพ้นไป เมื่อบางสิ่งสิ้นสุดลงไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์งานหรือช่วงหนึ่งของชีวิตเป็นเรื่องธรรมดาที่เจ้าจะรู้สึกเศร้าแต่ถ้าแทนที่จะจมอยู่กับความสูญเสียเจ้าลองมองมันว่าเป็นพื้นที่ที่กำลังถูกเคลียร์เพื่อสิ่งที่ดีกว่าเล่า ดักแด้ต้องหายไปก่อนที่ผีเสื้อจะเกิดขึ้น สัญญาณที่ 3 คือชีวิตมักจะทดสอบผู้ที่กำลังจะได้รับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่หากทุกสิ่งเป็นเรื่องง่ายเจ้าก็คงไม่มีโอกาสเติบโตความท้าทายเกิดขึ้นเพื่อเตรียมเราให้พร้อมสำหรับสิ่งที่เรากำลังจะได้รับและผู้ที่ยอมแพ้เมื่อเผชิญกับอุปสรรคมักจะไม่มีวันได้รู้เลยว่าสิ่งที่รออยู่ตรงหน้านั้นยิ่งใหญ่เพียงใด ลองนึกถึงนักธนูที่ดึงลูกศรไปข้างหลังยิ่งเขาดึงสายธนูตึงมากเท่าไรพลังของลูกศรก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเช่นเดียวกันช่วงเวลาที่ชีวิตดูเหมือนกำลังถอยหลังอาจเป็นเพียงแรงส่งที่จำเป็นในการพุ่งไปข้างหน้า ตอนนี้จงไตร่ตรองดูว่าเจ้าจะยอมให้ปัญหากลืนกินจิตใจเหมือนถ้วยใบเล็กที่เต็มไปด้วยน้ำเค็มหรือไม่ หรือเจ้าจะขยายจิตสำนึกของตนเองให้กว้างใหญ่เหมือนทะเลสาบแล้วปล่อยให้ปัญหาค่อยๆเจือจางลงไป เพราะความจริงก็คือไม่มีสิ่งใดสามารถขวางกั้นผู้ที่เข้าใจว่าทุกความท้าทายล้วนเป็นเพียงก้าวหนึ่งที่นำพาไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเสมอ ศิษย์หนุ่มเต็มไปด้วยความทุกข์ใจเขาทุ่มเทอย่างเต็มที่ในทุกสิ่งที่ทำแต่ความพยายามของเขากลับลงเอยด้วยความล้มเหลวอยู่เสมอเขาทำงานหนักปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ที่มีประสบการณ์และพยายามรักษาทัศนคติที่ดีแต่ไม่ว่าเขาจะพยายามมากเพียงใดผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เป็นไปตามที่หวังทุกครั้งที่พ่ายแพ้ความหงุดหงิดในใจก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นจนเขาเริ่มเชื่อว่าบางทีเขาอาจไม่มีวันเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเองได้เลย วันหนึ่งขณะที่เขารู้สึกสิ้นหวังอย่างที่สุดเขาตัดสินใจออกเดินทางเพื่อแสวงหาคำตอบเขาเคยได้ยินเรื่องของพระอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งพำนักอยู่ในวัดบนภูเขาเป็นผู้ที่มีปัญญาอันลึกซึ้งและเป็นที่รู้จักในเรื่องความสามารถในการชี้นำผู้ที่ต้องการเข้าใจความท้าทายในชีวิต โดยไม่ลังเลศิษย์หนุ่มออกเดินทางสู่ขุนเขาด้วยความตั้งใจแน่วแน่ที่จะค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความยากลำบากของตนเอง เมื่อเดินทางมาถึงเขาได้รับการต้อนรับจากพระอาจารย์ชายชราผู้มีสีหน้าสงบนิ่งและดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความลึกซึ้ง โดยไม่อ้อมค้อมศิษย์หนุ่มเอ่ยปากระบายความในใจ ท่านอาจารย์ข้าทำงานหนักพยายามอย่างเต็มที่ในทุกสิ่งแต่ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเป็นไปตามที่ข้าหวังไว้ ยิ่งข้าพยายามมากเท่าไรเป้าหมายกลับดูห่างไกลออกไปทุกทีชีวิตดูเหมือนไม่ยุติธรรมทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับข้าด้วย พระอาจารย์นิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งราวกับกำลังใคร่ครวญถึงคำตอบที่เหมาะสมที่สุด จากนั้นท่านเพียงทำมือเป็นสัญญาณให้ศิษย์หนุ่มเดินตาม พวกเขาเดินไปจนถึงสวนอันเงียบสงบที่นั่นพระอาจารย์นั่งลงหยิบหม้อดินใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยน้ำขึ้นมายกขึ้นให้อยู่ในระดับสายตาแล้วกล่าวอย่างสงบ นี่คือตัวแทนของชีวิตเจ้า ศิษย์หนุ่มมองดูหม้อใบนั้นอย่างตั้งใจพยายามทำความเข้าใจกับความหมายของมัน แต่ก่อนที่เขาจะทันได้เอ่ยถามพระอาจารย์หยิบไม้ขึ้นมาแล้วฟาดลงบนหม้อด้วยแรงมหาศาล หม้อดินแตกกระจายเป็นเสี่ยงน้ำภายในไหลซึมลงสู่พื้นดินอย่างรวดเร็ว ศิษย์หนุ่มตกตะลึงกับการกระทำของพระอาจารย์เขามองไปที่เศษหม้อบนพื้นแล้วเงยหน้าขึ้นมองอาจารย์ด้วยความสงสัยรอคอยคำอธิบาย พระอาจารย์ชี้ไปที่พื้นแล้วถามว่า บอกข้าเถิด น้ำหายไปแล้วหรือไม่ ศิษย์หนุ่มครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบออกมาอย่างลังเล ใช่ท่านอาจารย์น้ำมันหายไปแล้ว พระอาจารย์ยิ้มบางๆแล้วชี้ไปที่พื้นดินที่เปียกชื้นยังมีหยดน้ำเล็กๆซึมผ่านเม็ดทรายลงไปอย่างช้า ฮ่าฮ่า น้ำไม่ได้หายไปเปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้น ตอนนี้มันกำลังหล่อเลี้ยงรากไม้โดยรอบ ศิษย์หนุ่มเงียบไปพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่ได้ยิน จากนั้นพระอาจารย์กล่าวต่อ บ่อยครั้งเรามักคิดว่าทุกอย่างกำลังพังทลาย เรากำลังสูญเสียการควบคุมและความพยายามทั้งหมดของเรานั้นสู่เปล่า แต่ความจริงคือไม่มีสิ่งใดสูญหายไปโดยเปล่าประโยชน์การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างล้วนมีเหตุผลแม้ว่าในตอนนี้เจ้าจะยังมองไม่เห็นก็ตาม ศิษย์หนุ่มก้มลงมองเศษหม้อที่กระจัดกระจายบนพื้นก่อนหน้านี้เขามองความล้มเหลวของตัวเองเป็นสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้เป็นอุปสรรคที่ขัดขวางเส้นทางไปสู่เป้าหมายแต่ตอนนี้เขาเริ่มตระหนักว่าบางทีเขาอาจมองทุกอย่างผิดไป พระอาจารย์กล่าวต่อ ก่อนที่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นบางสิ่งต้องถูกทำลายลงเสียก่อนเพื่อเปิดทางให้กับสิ่งใหม่เช่นเดียวกับหม้อใบนี้บางครั้งเจ้าจำเป็นต้องละทิ้งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์อีกต่อไป เจ้าคิดว่าชีวิตของเจ้ากำลังพังทลายแต่แท้จริงแล้ว มันกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านสิ่งที่ดูเหมือนความสูญเสียอาจเป็นก้าวสำคัญที่นำไปสู่การเติบโต ศิษย์หนุ่มค่อยๆซึมซับคำพูดเหล่านั้นนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มเข้าใจว่าอุปสรรคและความล้มเหลวของเขาอาจไม่ใช่จุดจบแต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลง พระอาจารย์พูดถูกน้ำไม่ได้หายไปเปลี่ยนเส้นทางใหม่ เช่นเดียวกันความยากลำบากของเขาอาจไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดของเส้นทางแต่อาจเป็นเพียงการปูทางไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่กำลังรออยู่ เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆและเมื่อเงยหน้ามองพระอาจารย์เขารู้สึกว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาได้รับคำตอบที่ทำให้หัวใจสงบอย่างแท้จริง ตอนนี้สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือการยอมรับการเปลี่ยนแปลงแทนที่จะต่อต้านมัน กษัตริย์ทรงกระสับกระส่าย ตลอดพระชนชีพพระองค์ทรงมีชัยชนะนับไม่ถ้วนทรงขยายอาณาจักรทรงปราบศัตรูและทรงสร้างเมืองที่รุ่งเรืองอย่างไรก็ตามยังมีสิ่งหนึ่งที่คอยรบกวนจิตใจอายุเสมอทุกครั้งที่พระองค์กำลังจะบรรลุสิ่งสำคัญก่อนจะถึงความสำเร็จก็มักจะต้องเผชิญกับความยากลำบากเสมอราวกับว่าทุกชัยชนะต้องแลกมาด้วยความทุกข์ทรมานและความไม่แน่นอนทำให้พระองค์สงสัยว่าพระองค์จะก้าวต่อไปได้จริงหรือไม่พระองค์ทรงตั้งคำถามว่าชีวิตนี้โหดร้ายโดยธรรมชาติหรือมีความหมายใดแฝงอยู่เบื้องหลัง โดยพระทัยที่หนักอึ้งกษัตริย์จึงตัดสินพระทัยไปหาฤาษีซึ่งพำนักอยู่ณอารามอันห่างไกลบนยอดเขาสูงเป็นที่เล่าลือกันว่าฤาษีผู้นี้มีความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตและธรรมชาติและปัญญาของเขาสามารถช่วยเหลือแม้กระทั่งผู้ที่ทรงอำนาจที่สุดให้ค้นพบคำตอบของปัญหาชีวิตได้ เมื่อเสด็จถึงอารามกษัตริย์ทอดพระเนตรเห็นฤาษีนั่งอยู่ที่ทางเข้าอย่างสงบกำลังทอดสายตามองไปยังขอบฟ้ากษัตริย์มิทรงรอช้าตรัสเล่าความทุกข์ในพระทัย ท่านอาจารย์ทุกครั้งที่ข้ากำลังจะพิชิตสิ่งที่ยิ่งใหญ่ข้ามักถูกทดสอบด้วยความยากลำบากดูเหมือนว่าก่อนจะถึงชัยชนะข้าต้องผ่านช่วงเวลาแห่งความทุกข์เสมอนี่คือคำสาปหรือ เหตุใดชีวิตจึงตั้งอุปสรรคมากมายให้แก่ข้า ฤาษีมิได้ตอบในทันทีเพียงแต่ยิ้มและทำมือเป็นสัญญาณให้กษัตริย์ติดตามไปทั้งสองเริ่มปีนขึ้นไปบนภูเขาสูงขึ้นเรื่อยๆสายลมเริ่มพัดแรงขึ้นทุกขณะเมฆดำเริ่มก่อตัวบนท้องฟ้าเป็นสัญญาณว่าพายุใหญ่กำลังจะมา เมื่อไปถึงยอดเขาฤาษีชี้ไปใบหน้าแล้วกล่าวให้กษัตริย์ทอดพระเนตรดูนกตัวหนึ่งซึ่งกำลังต่อสู้กับกระแสแหลมนกตัวนั้นกระพือปีกสุดแรงเพื่อไปข้างหน้าแต่ก็ถูกแรงลมพัดตีกลับซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกครั้งที่มันพยายามก็เหมือนว่าพายุจะโหมแรงขึ้นราวกับท้าทายความอดทนของมัน กษัตริย์ทอดพระเนตรเหตุการณ์นั้นอย่างตั้งใจพระองค์ทรงรู้สึกสงสารนกตัวนั้นเพราะดูเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกกับมันเช่นเดียวกับที่พระองค์รู้สึกกับพระองค์เอง จงดูเจ้านกตัวนั้นฤาษีกล่าวมันสามารถล้มเลิกและไปหาที่หลบภัยได้มันอาจหยุดพักและรอให้พายุผ่านไปแต่แทนที่จะทำเช่นนั้นมันกลับเลือกที่จะบินฝ่ากระแสลม กษัตริย์ทรงพยักพระพักตร์รับรู้ถึงในที่แฝงอยู่แต่ยังไม่ทรงเข้าใจว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตของพระองค์อย่างไรพระองค์ยังคงมองดูนกตัวนั้นต่อไป แล้วจู่ๆสายลมที่รุนแรงยิ่งกว่าก็พัดมาดูเหมือนว่าพายุจะเอาชนะมันได้เสียแล้วแต่แทนที่นกจะถูกซัดตกลงมามันกลับถูกแรงลมนั้นผลักให้พุ่งทะยานขึ้นสูงมันบินขึ้นไปอย่างรวดเร็วทะลุผ่านกลุ่มเมฆมืดมิดจนกระทั่งอยู่เหนือพายุบัดนี้ท้องฟ้าเบื้องบนนั้นแจ่มใสและเต็มไปด้วยแสงอาทิตย์ กษัตริย์ทรงตกตะลึง ฤาษียิ้มและกล่าวว่า พายุที่ดูเหมือนจะโค่นล้มเจ้าอาจเป็นพายุเดียวกันที่ช่วยให้เจ้าทะยานขึ้นไปได้ หากเจ้ารู้จักใช้มันให้เป็นประโยชน์ กษัตริย์ทรงนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งตรัสถามด้วยพระสุราเสียงเปี่ยมด้วยความครุ่นคิด แต่สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรสำหรับข้าท่านอาจารย์ ข้าจะนำไปใช้กับชีวิตของข้าได้อย่างไร ฤาษีสูดลมหายใจลึกก่อนตอบ อุปสรรคในชีวิตมิได้มาเพื่อทำลายเจ้าแต่เพื่อเสริมสร้างเจ้าให้แข็งแกร่งความเจ็บปวดและความยากลำบากก็เหมือนกระแสลมที่ต้านทานหากเจ้าทนต่อไปหากเจ้ายังคงมุ่งหน้าหากเจ้าเรียนรู้ที่จะใช้มันให้เป็นพลังสิ่งที่เคยเป็นอุปสรรคอาจกลายเป็นแรงผลักดันที่จะพาเจ้าไปสู่จุดที่สูงกว่าที่เจ้าคาดคิด กษัตริย์ก้มพระเศียรใคร่ครวญถึงสิ่งที่เพิ่งได้เห็น ตลอดเวลาที่ผ่านมาพระองค์ทรงมองความยากลำบากเป็นการลงโทษเป็นกำแพงที่กั้นขวางเส้นทางของพระองค์อย่างไม่เป็นธรรมแต่บัดนี้พระองค์ทรงเริ่มเข้าใจแล้วว่าความท้าทายเหล่านั้นมิใช่การลงทัณฑ์แต่คือเครื่องมือแห่งการเติบโต หากนกตัวนั้นยอมแพ้มันคงไม่มีวันผ่านพายุไปได้หากมันรอให้ลมหยุดมันคงไม่มีวันได้รับแรงส่งให้บินขึ้นไปสูงกว่าเดิมพายุที่ดูเหมือนเป็นศัตรูกลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยให้มันก้าวไปสู่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่กว่าเดิม กษัตริย์ทอดพระเนตรฤาษีด้วยความซาบซึ้งพระองค์ทรงเข้าใจแล้วว่าทุกครั้งที่ต้องเผชิญความยากลำบากพระองค์ไม่ควรยอมแพ้หรือคร่ำครวญแต่ควรสู้ต่อไปอดทนและใช้ความท้าทายเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์เพราะแท้จริงแล้วณใจกลางพายุอาจเป็นที่ที่พระองค์จะได้พบกับการทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดของพระองค์เอง ส่วนที่ 3 วิธีฝึกความเงียบในชีวิตประจำวัน แล้วเราจะนำสิ่งนี้ไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร ความเงียบอาจดูเหมือนเป็นสิ่งที่ห่างไกลจากความเป็นจริงอันเร่งรีบในแต่ละวันแต่แท้จริงแล้วเราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ในช่วงเวลาสั้นๆผ่านการเลือกที่มีสติและเรียบง่ายขั้นตอนแรกในการนำความเงียบเข้ามาในชีวิตประจำวันคือการตระหนักว่าเรามักจะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆอย่างเร่งรีบโดยอัตโนมัติเราคุ้นเคยกับการตอบกลับทันทีเมื่อมีคำถามข้อความหรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแต่การตอบสนองโดยไม่ทันคิดมักหมายถึงการกระทำตามอารมณ์ชั่วขณะโดยไม่ได้พิจารณาผลกระทบที่แท้จริงของคำพูดของเรา ก่อนพูดออกไปให้ลองหายใจลึกๆให้ตัวเองมีเวลาสักครู่เพื่อประมวลผลสิ่งที่เกิดขึ้นถามตัวเองว่าสิ่งที่กำลังจะพูดนั้นจำเป็นจริงหรือไม่มันจะก่อให้เกิดสิ่งที่ดีหรือเป็นเพียงการเติมเต็มช่องว่างด้วยความเคยชินหลายครั้งความเงียบเป็นคำตอบที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดใด ฮ่าฮ่า วิธีที่สองในการฝึกความเงียบในแต่ละวันคือการกำหนดช่วงเวลาสำหรับมันในโลกที่เราถูกล้อมรอบไปด้วยการแจ้งเตือนเสียงเพลงการสนทนาและข้อมูลตลอดเวลาการหาพื้นที่สำหรับความเงียบอาจดูเป็นเรื่องยากแต่นั่นคือเหตุผลที่มันสำคัญอย่างยิ่ง การกันเวลาอย่างน้อย10 นาทีต่อวันเพื่ออยู่ในความเงียบอย่างสมบูรณ์สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญต่อจิตใจของคุณได้ช่วงเวลานี้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถานที่พิเศษหรือเข้าร่วมการปฏิบัติธรรมอาจเป็นตอนเช้าก่อนที่คุณจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอาจเป็นระหว่างเดินทางไปทำงานโดยไม่ใส่หูฟังหรือฟุ้งซ่านกับสิ่งอื่นหรืออาจเป็นเวลาก่อนนอนเมื่อทุกสิ่งรอบตัวเริ่มช้าลงสิ่งสำคัญคือการให้จิตใจมีโอกาสได้หายใจโดยปราศจากสิ่งรบกวนจากภายนอก เมื่อเวลาผ่านไปช่วงเวลาแห่งความเงียบนี้จะค่อยๆเปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลกคุณจะเริ่มสังเกตรายละเอียดเล็กๆที่ก่อนหน้านี้เคยมองข้ามเสียงลมหายใจของตัวเองความคิดที่เกิดขึ้นและจากไปโดยไม่ต้องไขว่คว้าหรือแม้แต่ความสุขที่เรียบง่ายของการอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ต้องหาสิ่งใดมาดึงดูดความสนใจความเงียบประเภทนี้ช่วยให้จิตใจแจ่มใสลดความวิตกกังวลและเพิ่มสมาธิแทนที่จะหลงไปกับเสียงรบกวนจากภายนอกคุณจะเริ่มค้นพบคำตอบจากภายในตัวเอง อีกแง่มุมสำคัญของการฝึกความเงียบคือการลดความต้องการการยอมรับจากผู้อื่นหลายสิ่งที่เราทำในชีวิตล้วนมีแรงผลักดันมาจากความต้องการเป็นที่ยอมรับไม่ว่าจะเป็นการโพสต์อะไรบางอย่างบนโซเชียลมีเดียการแสดงความคิดเห็นในการสนทนาหรือแม้แต่การเลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวังเพื่อให้คนอื่นมองเราในแบบที่ต้องการเรามักจะพยายามควบคุมภาพลักษณ์ของตัวเองในสายตาผู้อื่นซึ่งในที่สุดแล้วมันกลับทำให้เราเป็นนักโทษของความคาดหวังจากคนรอบข้างและห่างไกลจากตัวตนที่แท้จริงของเรา ก่อนที่คุณจะโพสต์หรือพูดอะไรบางอย่างลองถามตัวเองว่าฉันทำสิ่งนี้เพราะฉันต้องการจริงๆหรือเพียงเพราะอยากให้คนอื่นมองฉันในแบบที่ฉันต้องการให้เป็น คำถามง่ายๆนี้สามารถเปลี่ยนวิธีที่คุณมีปฏิสัมพันธ์กับโลกได้ ความต้องการการยอมรับสามารถแสดงออกมาได้หลายรูปแบบอาจเป็นความต้องการที่จะมีคำพูดสุดท้ายในการโต้แย้งความกังวลเกินไปเกี่ยวกับความคิดเห็นของคนอื่นต่อการตัดสินใจของคุณหรือแม้แต่ความกลัวที่จะเงียบในกลุ่มสนทนาเพราะคิดว่ามันอาจดูแปลกแต่ความจริงคือคนที่มีความมั่นใจในตัวเองไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นและคนที่เข้าใจพลังของความเงียบไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องอธิบายตัวเองตลอดเวลา อาจารย์มองพวกเขาอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงตอบว่า พวกนี้คือคนที่ไม่สามารถทนต่อกระบวนการเปลี่ยนแปลงได้ ความร้อนทำให้พวกเขาอ่อนแอแรงค้อนทำให้พวกเขาแตกเป็นเสี่ยงน้ำทำให้พวกเขากลายเป็นสิ่งที่เปราะบางพวกเขายังไม่พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงและเพราะเหตุนี้พวกเขาจึงไม่กลายเป็นอะไรเลย ชายคนนั้นรู้สึกขนลุกไปทั่วร่างกายมันราวกับว่าในชั่วพริบตาเดียวเขาได้เห็นชีวิตของตัวเองสะท้อนอยู่ตรงหน้าสะท้อนอยู่ในแสงจากเตาหลอมในแรงกระแทกของค้อนและในความเย็นของน้ำ อาจารย์วางมือบนไหล่ของเขาแล้วพูดว่า ก่อนที่ทองคำจะกลายเป็นสิ่งล้ำค่ามันต้องผ่านไฟมาก่อนก่อนที่เหล็กจะกลายเป็นดาบที่แหลมคม มันต้องอดทนต่อค้อนก่อนที่คุณจะได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่คุณต้องได้รับการเตรียมพร้อมเสียก่อนแต่กระบวนการนี้ไม่ใช่สำหรับทุกคนบางคนล้มเลิกไปกลางทาง ทนต่อความเจ็บปวดของการเปลี่ยนแปลงไม่ได้และแตกสลายไปเสียก่อนคำถามที่คุณต้องถามตัวเองก็คือ คุณจะถูกหล่อหลอมหรือคุณจะแตกสลายก่อนที่การเปลี่ยนแปลงจะเสร็จสมบูรณ์ ชายคนนั้นสูดหายใจลึกเป็นครั้งแรกเขารู้สึกเหมือนได้พบคำตอบสำหรับสิ่งที่เขากำลังเผชิญมาโดยตลอดแต่ก่อนเขามองว่าความยากลำบากเป็นความอยุติธรรมเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงทว่าในตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าบางทีสิ่งเหล่านั้นอาจเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเติบโตของเขาก็เป็นได้ อาจารย์กล่าวปิดท้ายว่า ชีวิตไม่เคยส่งบททดสอบมาเพื่อทำลายคุณมันส่งมาเพื่อหล่อหลอมคุณความทุกข์อาจเป็นเพียงความร้อนจากเตาหลอม ความเจ็บปวดอาจเป็นเพียงค้อนที่กำลังปรับแต่งรูปร่างของคุณสิ่งที่ดูเหมือนจะทนไม่ได้ในวันนี้อาจเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นในวันพรุ่งนี้คำถามเดียวก็คือ คุณจะอดทนต่อการเปลี่ยนแปลงหรือคุณจะแตกสลายก่อนที่จะกลายเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ ชายคนนั้นไม่ได้ตอบในทันทีแต่ในขณะนั้นเองเขารู้ว่าเขาจะไม่มีวันมองความยากลำบากในชีวิตแบบเดิมอีกต่อไป เขามองไปที่ช่างตีเหล็กอีกครั้งและในตอนนี้เขาได้เห็นบางสิ่งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน ความอดทน ช่างตีเหล็กไม่ได้เร่งรีบเขารู้ว่ากระบวนการนี้ต้องใช้เวลาโลหะไม่ได้ถูกสร้างให้เสร็จในเวลาเพียงไม่กี่นาทีและแต่ละชิ้นต้องผ่านความอดทนการปรับแต่งและการทำซ้ำหลายครั้ง แล้วในที่สุดชายคนนั้นก็เข้าใจ บางทีชีวิตอาจไม่ได้ต่อต้านเขาบางทีชีวิตอาจเพียงแค่รอให้เขาทนต่อไฟค้อนและน้ำให้ได้บางทีสิ่งเดียวที่เขาต้องทำก็คือ เดินหน้าต่อไป ตอนนี้ลองคิดดูสิ ถ้าคุณรู้ว่าหลังจากช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังรอคุณอยู่ คุณจะล้มเลิกหรือคุณจะก้าวต่อไป อาจารย์ผู้รู้ในพุทธศาสนากล่าวว่าความเจ็บปวดและอุปสรรคเป็นเพียงประตูที่นำไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าหากตอนนี้คุณกำลังเผชิญกับความยากลำบากบางทีมันอาจเป็นเพราะว่าคุณกำลังเข้าใกล้สิ่งที่พิเศษอย่างแท้จริง กุญแจสำคัญคือการเปิดใจให้กว้างขึ้นหยุดเป็นเพียงแก้วน้ำ แล้วกลายเป็นทะเลสาบ ชีวิตมีวิธีที่แปลกประหลาดในการเตรียมเราให้พร้อมสำหรับก้าวต่อไปความโกลาหลก่อนการเปลี่ยนแปลงการสูญเสียที่เปิดทางให้กับสิ่งใหม่บททดสอบที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ทุกอย่างล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ดังนั้นเมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลายลงจงจำไว้ว่า บางทีจักรวาลอาจกำลังจัดระเบียบทุกสิ่งใหม่เพื่อให้คุณได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม และตอนนี้เมื่อคุณรู้ถึงสัญญาณเหล่านี้แล้ว คุณจะทำอย่างไรในครั้งต่อไปที่ชีวิตท้าทายคุณ?